นี่ทุกคน โอ้มันสุกแล้วทุกคน เด้ ฟอยไปฟอยมาก็ลืมนับเนาะว่าได้จักหน่วยเนาะอยากฮู้เนาะอยาก ผลปลูกจากเฮือนเฮาเองเนาะมีอ่ะแต่ละปีจะมีอะโวคาโดเนาะแต่ว่าปีนี้มันมันบ่ค่อยออกทุกคน ก็เลยว่าบ่ได้เอา มาให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ละปีนี้เต็มเป็นร้อยสองร้อยหน่วยพุ่นแหละ สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะมื้อนี้ซันนี่อยู่บ้านเนาะซันนี่ลาพักอ่าลาพักประจำปีทุกคนลาพักสามมื้อเนาะกะมามาอยู่บ้านแล้วก็พอดีมาเห็นหมากอันนี้ ก็สิได้แม่นมากอันนี้ลงปกติเนาะแต่ละปีมันจะเป็นแบบว่าโตขาวๆพอกอยู่กับหน่วยเนาะแต่ว่าปีนี้หันมันมันบ่ได้เป็นจังซั่นเนาะหน่วยงามงามทุกคนสิมาแม่นแล้วก็บ่ให้มันแบบว่าสุกคาต้นเวลาสุกคาต้นแล้วมันจะเน่าหั่นนะทุกคนเฮาสิมาแม่นลงมาเบิ่งเนาะว่าสิได้เท่าใดเนาะสิได้หลายปานใดเนาะเพราะว่าแต่ละปีเนาะซันนี่เคยเอาไปขายปีหนึงหั่นได้ขายสามโลนี่แหละ แล้วปีนี้ซันนี่สิเอาลงเอาลงปลาไว้กินเนาะเพราะว่าก็เจ้าขายอยู่ห้องการหั่นก็ คือว่าแบบว่าราคาก็ค่อนข้างแพงเนาะซันนี่สิเอาลงปลาไว้เอาบ่มไว้ไว้กิน ไว้กินเวลาเรากินข้าวแล้วอีหยังหั่นนะลองแม่นเบิ่งทุกคน ว่าสิได้จักหน่วยเนาะ นี่ทุกคนหน่วยมันก็หลายอยู่ได้ทุกคน บางหน่วยก็สุกแล้วบางหน่วยก็แบบว่ามันแก่เนาะบางหน่วยสุกคาต้น บางหน่วยมันแก่แล้วนี่คือตัวนี้นี่มักบวบน้ำเนาะมักบวบอันเครือมันจะขึ้นต้นอันน้อยนาเนาะหรือว่าอ่าลาวเฮาจะเอิ้นอ่าต้นมักเขียบเนาะไทยเอิ้นต้นน้อยนา นี่มักบวบมักอีหยังก็มี เดี๋ยวซันนี่แม่นก็ได้ทุกคนนี่ ก็มีหลายอยู่ เดี๋ยวมาแม่นกันเลยทุกคนบ่มีไผทายให้ทุกคนอาจจะบ่เห็นตอนที่ ซันนี่จิ้มหมักน้อยนานี่เนาะแต่ว่า ถ้าเบิ่งตอนเอาลงบาดเดียวซะว่าสิได้บ่ สิได้จักหน่วยเนาะ ใจซันนี่อยากขึ้นเอาคนได้นี่ เพราะว่าเขาขึ้นต้นไม้ก็ได้ โอ้ดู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  หน่วยน้อยมันลงมานำทุกคน <laughs> มันบ่ยอมลง เดี๋ยวสิเอาตัวนี้โซกันนะทุกคน โอ้ย เอ้ย เด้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 มาสิเอาโซนี่ ได้เนาะ โอ้ หัวสุกหัวด่วน โอ้มันสุกแล้วทุกคน เด้ หน่วยมันสุกๆอยู่ลุ่มนี่ก็มีเดี๋ยวให้เบิ่ง อยู่ต่ำๆลุ่มๆแบบนี้ก็มีได้ทุกคน แต่เฮาก็สิกินโตหน่วยที่แบบว่ามันยากก่อนเนาะ นี่ ตัวนี้ก็มี แต่เฮาจะเน้นเอาตัวสูงๆก่อนทุกคน ทุกคนต้นมะเขียบเฮาเนาะโต ลุ่มจังซี่เนาะอยู่ลุ่มจังซี่ก็ยังมีนี่ นี่เพราะว่ามันเป็นหลายเนาะเดี๋ยวเฮาไปแม่นต่อก่อนทุกคนหาก็ได้สองหน่วย นี่ทุกคน นี่ เดี๋ยวซันนี่ซีแมนเรื่อยๆก่อนเด้อละกะซีเอาให้เบิงเลยเนาะสรุปบาทเดียวเลยว่าเฮาได้เท่าใดเนาะ เดี๋ยวขอตัวแมนบึ้นึงก็ได้ทุกคน ทุกคนนี่ตัวที่เฮาแม่นได้เนาะบ่แม่นน้อยๆได้ กะเหือแตกเหือสะ เดี๋ยวสิให้เบิงเนาะสิเบิงว่าได้จากหน่วยเนาะ นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆแบบนี้ทุกคน นี่ เอาไว้ก่อน เขาจะเอาบ่มปะไว้เนาะ ตัวใดสุกแล้วค่ะก็สิกิน สิกินโซทุกคน ใครอยากกินก็มาได้เด้อ นี่ ว่าฮู้ว่าโตยกับอู่ยังอยู่หันบ่เนาะสิเอาไปให้ซีมเนาะ แต่ว่าพ่อแม่นี่ฮู้ว่ามักอยู่แล้ว เดี๋ยวสิเอาไปแบ่งเพราะว่าซันนี่ซื้อข้าวอันข้าวหางแดมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูข้าวหางเดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งทุกคน ได้นับอ่า ฟอยไปฟอยมาก็ลืมนับเนาะว่าได้จักหน่วยเนาะอยากฮู้เนาะอยาก สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด สิบเก้าสาม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองสามสิบสาม สามสิบสี่ สามหก สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดหน่วยทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนมาเบิงอยู่ใกล้ๆก่อน ผลปลูกจากเฮือนเฮาเองเนาะมีอ่ะแต่ละปีจะมีอะโวคาโดเนาะแต่ว่าปีนี้มันมันบ่ค่อยออกทุกคน ก็เลยว่าบ่ได้เอามาให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ละปีนี้เต็มเป็นร้อยสองร้อยหน่วยพุ่นแหละ แต่ว่าเป็นหน่วยยาวๆใหญ่ๆนะทุกคน ปีนี้ก็ซันนี่ก็สิปลูกอะโวคาโดแล้วก็สิปลูกมะเขียบนี่นำเนาะเสริมประมาณ สองสาม ต้นเนาะสิปลูกแต่ละอย่างไปแต่ว่าที่เน้นๆก็คือ อันทุเรียนแล้วก็มะม่วง เดี๋ยวนี้ก็จะเอาหมักนาวเนาะพออันตองาหมักนาวให้พ่อบอกไปเอาก็ยังบ่ได้ไปเอาเทื่อเนาะหมักนาวหมักสีดาเนาะเอาสลับกันไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้หันปลูกหมักเพชรหลายหลายทุกคนหมักเพชรขี้หนูซันนี่ปลูกไว้เนาะก็จะว่าปลูกยากเนาะแต่กะซันนี่ปลูกไว้หลายต้นเนาะเพื่อปะไว้เนาะเขาปลูกร้อยต้นออกประมาณซาวต้นเนาะมีหน่วยซาวต้นสามสิบต้นก็บ่เป็นหยังเนาะเวลาเราไปสวนแล้วเราก็ไปเก็บมาหั้นนะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งใกล้ๆก่อน แล้วเพราะว่าซันนี่สิแบ่งไปให้แม่นำนี่นะให้โตยให้อูกินนำนี่แซ่บเพราะว่าจากสวนเขาเองจากต้นอยู่เฮือนเขาเองเนาะมักบวบมักน้อยซันนี่เอาไปให้แล้วแม่ว่ามีแล้ว นี่ทุกคนได้หลายเติบสี่สิบกว่าหน่วยเนาะเดี๋ยวซันนี่สิมาซอกเบิ่งหน่วยที่สุกๆเนาะมาซีมเบิ่งเนาะว่าสิแซ่บสมกับเฮาโม่บ่ช่วงนี้ซันนี่ลาพักเนาะรู้สึกว่าตัวเองแบบเมื่อยๆหั้นนะทุกคน ก็เลยว่าลาพัก ลาพักสามมื้อเนาะมื้อวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสซันนี่ก็ไปเวียกคือเก่าเนาะลาพักก็ลามาพักผ่อนหั้นแหละบ่ได้ไปไสดอกบ่อันนั้นดอกซันนี่แบบว่า มาพักผ่อนมานอนมาอันนั้นเนาะเพื่อแบบว่า ไปเวียกสิบ่เมื่อย เพราะว่าช่วงนี้ซันนี่ไปเวียกซันนี่เมื่อยเมื่อยมาพักก่อนสองสามมื้อแล้วก็อีกอย่างเราก็ซันนี่ก็บ่ค่อยอยากพักหลายเนาะเพราะว่าปีปีหน้าเนาะก็สิได้พักอีกสิลาพักประจำปีสิลาพักประจำปี เมื่อยก็อดเอา คือห้องการซันนี่นี่เพิ่นจะมีมื้อลาพักให้ปีหนึ่งสิบห้ามื้อเนาะแต่ว่าสมมุติว่าเราเราบ่ลาบ่ลาพักหั้นนะเราก็จะได้เงินเงินกลับคืนได้ทุกคนเพราะว่าเพิ่นจะมีงบให้เราเนาะสมมุติว่าบางคนเนาะอยู่ต่างแขวงต่างจังหวัดหั้นนะทุกคน ที่แบบว่าถ้าเพิ่นลาพักเนาะเพิ่นเขียนลาพักประจำปีล่ะ คือเพิ่นจะได้คืนก็คือค่าปี้รถเนาะไปกลับเลย ขี่ยนต์ก็ได้ยนต์เอออันได้ปี้ยนต์กลับสินะได้ค่าปี้ยนต์กลับสินะ แต่ว่าเราอยู่จั่งซี้เนาะเราบ่ได้ไปไสก็เราก็บ่ได้บ่ได้เงินดอกก็ลาพักอันนั้นละละแต่เพิ่นก็บ่ได้ตัดเงินเราเงินนั่นเงินเดือนเพิ่นก็บ่ได้ตัดเนาะเพิ่นตัดแต่เงินกินข้าวเท่านั้นเนาะซันนี่ก็เลยพักสามมื้อปีหน้านี่น่าจะพักอาทิตย์หนึ่งพู้นแหละช่วงอันดองโตยหั้นนะพยายามแบบว่าบ่พักหลายไว้ไปพักตอนนั้นบาทเดียวเนาะแต่ว่าปีหน้าก็เป็นเป็นอ่าลาพักของปีหน้าแล้วเนาะเออกินแซ่บแซ่บทุกคนอยู่ห้องการซันนี่ก็จะเอาไปขายโลสามสิบห้าพันกีบแต่ก็บ่ฮอดร้อยบาทห้าสิบบาทประมาณนี้แหละห้าสิบบาทหกสิบบาทแซ่บแต่ว่ากินหลายก็บ่ดีเนาะทุกอย่างถึงสิเป็นหมากไม้ก็อย่าเนาะเรากินหลายเนาะเกินความพอดีมันก็แบบตุ้ยคือกันพอแล้วทุกคน อันนี้ก็ไปให้ไก่เด้เนี่ยมีเราเลี้ยงไก่อยู่นี่นะคะไปให้ไก่เป็ดไก่กินดีดีทุกคนไปก่อนทุกคนเอ่อสำหรับคลิปนี้ซันนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อใครที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีทุกคนเปลือกมันที่เรากินแล้วเราสามารถให้เป็ดให้ไก่ได้เด้อทุกคนอ้ายกินเลยมันกินดีดีเด้อทุกคนอ้าวเป็นหยังคือบ่กินขายหน้ากันแท้เด็กกินแล้วทุกคนอยู่นี่เขาจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นำเนาะไก่น้องสาวดอกบ่แม่นไก่ซันนี่เนาะเพิ่นมักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยเดี๋ยวซันนี่ก็เอาให้กินเนาะเพราะว่าตอนเช้านี่ให้กินสองเทื่อแล้วทุกคนบ๊ายบายแท้ๆเลยเด้อทุกคน